สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรานะคะ จะพาทุกคนไปดูการจัดกระเป๋า A L S กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ A Airway
Magill forceps ไม้กดลิ้น O P A หรือ Oropharyngeal Airway ขนาดต่างๆ Nasopharyngeal Airway หรือ N P A ขนาดต่างๆ Endotracheal Tube Laryngeal Mask Airway หรือ L M A E T Tube Holders Laryngoscope Blade Syringe Ball Suction Catheter เบอร์ หก สิบสอง สิบสี่ และ สิบหก Sterile Gloves Micropore Tape Transpore Tape และ Hyperfix Stylus Syringe ขนาด สิบมิลลิลิตร K Y Gel
B Breathing
Pocket Mask Nebulizer Mask สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ Mask with Bag สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ Simple Face Mask สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ Nasal Cannula สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ Oxygen Tube Ambu Bag สำหรับผู้ใหญ่ Ambu Bag สำหรับเด็ก
C
Circulation.
Gauze Pad ขนาด สามคูณสาม และ สี่คูณสี่ สำลีก้อน สำลีก้าน Roll Gauze Elastic Bandage ขนาด สาม สี่ และ หก นิ้ว Needle หรือเข็มเบอร์ สิบแปดถึงยี่สิบห้า Medicut Tape เบอร์ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ Tourniquet Combat Tourniquet Syringe ขนาด หนึ่งถึงห้าสิบ มิลลิลิตร Transpore Tape หรือ Micropore Tape Set ไอ วี Micro และ Macro Extension Tube Three-way ดี ที เอ็กซ์ สารน้ำต่างๆ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โพวิดอนไอโอดีน
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจัดกระเป๋า ALS กันเสร็จแล้วนะคะ ออกเหตุกันค่ะ Let's go
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล
Behind the scene.